นะฮะ ก็ลูกค้าสมัยเมืองไทยสมายคลับนะฮะติดตามอะไรเพิ่มเติมกันได้นะครับหนึ่งเจ็ดหกหกนะฮะรวมไปถึงครับ
ค่ะ อืม อืม
ดับเบิลยู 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 ดอทเมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
เขาบอกว่ากิจกรรมดีๆเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่อีกเพียบเลยนะ
เพียบนะฮะสรุปเก้าต่อเก้าเห็นว่ามีไปทั้งปูตานภูฏานรวมไปถึงพม่าด้วยแล้วก็มีการช้อปปิ้งแบบกระจายกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ภูฏานพม่า เยอะแยะมากมายเอาใจสำหรับคนถือบัตรสมายคลับนั่นเองค่ะอ่ะปิดท้ายดีกว่าค่ะกับภาพบรรยากาศงานเปิดตัวนะที่ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นกระแสฮอตฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ
ถูกต้องครับ อืม
การเด้ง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 เออ
เออล่าสุดผมได้ไปดู เอ็ม วีเห็นเขาเห็นคุณยายหญิงเด้งน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
นะน่ารักไหมล่ะ น่ารักมากเดี๋ยวจ้าและที่สำคัญก็บอกว่างานนี้ค่ะนิเวียเขาขอเปิดตัวค่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นโลชั่นอาบน้ำครั้งแรกในเมืองไทยโดยดึงนะคะพรีเซนเตอร์สาวคนสวยเนี่ยน้องยาย่าหญิงรัฐาโพงามเนี่ยนะคะ
อืม
มาร่วมอวดผิวสวยๆ
อื
ร้องเพลงเพราะๆในคอนเซปต์ของงานที่ใช้ชื่อว่า
ม ครับ
Nivea in Shower Singing Concert แล้วที่สำคัญค่ะ
อืม
นอกจากจะมีการรวมพลนะคะสาวกนะคะ น้องๆ สาวๆนะคะหลายสิบชีวิตเลยค่ะพี่เต้ยคะ
ครับ ครับ
มาเต้นเด้ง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 แล้วก็ยังมีหนุ่มๆมาค้นหาสาวๆในงานแล้ว
อ่า
ก็ยังมีการเปิดน้ำให้ได้ เขาเรียกว่าอะไรสดชื่น
อ๋อ
ได้ทดลองว่าไอ้นีเวียโลชั่นเนี่ยนะคะที่มันมาอาบน้ำเนี่ยนะคะมันดีต่อผิวยังไง
ครับ อืม
และที่สำคัญในงานนี้นอกจากจะมีน้องยาย่าหญิงของเราเนี่ยมาชนเด้ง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 แล้วนะคะก็ยังหนุ่มท็อปนะคะมาร่วมสร้างสีสันใช่
อ๋อ ครับครับครับ ท็อปจรนเออ
แล้วก็ยังมีสาวเมพิชนาธด้ว
โอ้โห
ยอ่ะปิดท้ายด้วยของเรียกว่าเสียงร้องของหนุ่มลิปตากันอ่ะจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
เออ ครับ
เด้งเด้งเด้งโอ้โห
และนี่แหละที่จะเป็นท่าที่เขาฮิตกันทั่วประเทศทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ใช่ครับแม่ครับ
ตั้งแต่เวลานี้เป็นจนเป็นต้นไปจนถึงปี สองพันสิบสี่ เลยทีเดียว คุณคะให้ดิฉันยืนข้างคุณเมย์ดิฉันก็ตายสิคะ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเป็นไงคะเมื่อกี้เด้งกันไป
ฮะ
เด้งกันไปเห็นเด้งข้างหน้าก็มีเด้งกันด้วยนะคะ
ฮะเด้งกันรอบเลยนะครับ
แต่วันนี้เรามีหลายเด้งมากนะคะ
ฮะ
ค่ะ
<laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวมีหลายเด้งให้ได้เด้งกันต่อ
เดี๋ยวเราคงจะได้เด้งกันแบบเต็มที่
ครับผม
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคุณเมย์คะได้เด้งกับเขาแล้ว
ก็สนุกเด้ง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 อย่างนี้
อ๋อมันต้องถอยหลังอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ ใช่ค่ะ
มันต้องเป็น step ค่อยเด้งเด้งเด้งคือไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บมันเด้ง ไม่ใช่อันนั้นปลาโลมา
อ่า เด้งเป็นเลเวลหนึ่ง
อันนั้นเออมันต้องแบบมีเลเวลของมันด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือสาวๆเข้ามาเด้งอ่ะแล้ววันนี้คุณท็อปจรณคุณจะมาเด้งด้วยเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ลองเด้งดูไหมคะ
คุณชายหนุ่มอย่างนี้ฮะ
เออ ผมเด้งคงจะดูไม่ดีเท่าไหร่
สามารถทาครีมบำรุงได้ตลอดเวลาโลชั่นอะไรพวกนี้
อืม
คืออย่าว่าแต่ทาครีมบำรุงทำบางทีอาบน้ำนี่ขี้เกียจอาบกันเลยใช่ไหม
เอาเหรอครับเป็นอย่างนั้นเหรอครับแม่ส่วนตัวอีกแล้วนะครับ
เอาเอาคุณไม่เป็นเหรอ
ไม่ผมสะอาดตลอดแล้วฮะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่มันจะมี feeling แบบนี้บ้างถูกไหมเหนื่อยเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
จะว่าทุกอย่างภายในห้องน้ำเลยทีเดียวอะค่ะน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยแต่งตัว
มันเรียบร้อยในแค่ตอนเดียวอะคืออ้าวเพราะว่าทุกคนจะเพลินมากเอาอย่างอย่างคุณแม่คุณเป็นไหมคุณเพลินไหมเวลาคุณอยู่ในห้องน้ำอะ
ใช่มันก็ใช้เวลา
ฉันรู้สึกว่าฉันใช้เวลาในห้องอย่างยิ่งนะคะคุณยายาหญิงคุณได้มีโอกาสลองไปละชโลมไปแล้วรู้สึกยัง
ต้อง ใช่ เออ
ค่ะ
ไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าสะดวกและที่สำคัญคือดูแลผิวดีมากๆแน่นอนว่าครีมนี้นะคะนอกจากความชุ่มชื้นแล้วยังทำให้ผิวเราเด้งด้วย
ค่ะแต่จริงๆนะพอเมื่อกี้แบบเราได้มีโอกาสได้ลองสัมผัสอะเรารู้สึกว่า
นะ ค่ะ
มันอิ่มๆใช่ไหมอุ่นๆน้ำ
ผิว ผิวเรามันอิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
คือท้องเราหิวแต่ผิวเราอิ่ม
อ๋อ
คืออารมณ์ประมาณนั้นนะมันมันช่วยได้จริงๆนะคะหรือ
ค่ะ
ครับ
อย่างตัวของคุณท็อปเองเวลาเจอผู้หญิงหรือได้มีโอกาสเฉียดผู้หญิงแล้วแบบถ้าผิวเขานุ่มหรือว่าเขาแบบที่อยู่ในงานก็สามารถที่ใช้
เออถ้าเจอแบบ
Nivea In Shower กันได้เช่นเดียวกัน
ครับผมจะถามหญิงนิดนึงครับในฐานะที่เป็น brand ambassador เองเนี่ยหญิงพอได้เอ่อรับ มากับนีเวียแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้ทดลองผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ความรู้สึกที่ได้สัมผัสเลย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานทางนีเวียด้วยนะคะที่เลือกหญิงแล้วที่วงลิปตาพอมาถึงเด้งๆก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนเยอะขนาดนี้เพราะแต่งเพลงเก่งมากๆแล้วก็จำง่ายนะคะแล้วก็ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ด้วยคำง่ายๆ
คือแบบว่าตอนนี้เดี๋ยวจัดให้เต็มที่เพราะว่ากรรมการของเราเนี่ยมีอยู่รอบรอบด้านแล้วก็
ใช่กลายเป็นสับปะรดมากนะครับอันนี้ครับเออ
และอย่างที่บอกคุณท็อปกับคุณเมย์ก็บอกไปแล้วว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากมันง่ายแต่ ขอให้ตรงจังหวะตรง step ใช่ เด้งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เด้งเอง
จะได้มาพบกันอีกที รอช่วงเวลานี้ เธอทำให้ฉันยังเด้งเด้งเด้งมันอย่างตอนนี้เธอทำให้ฉันเด้ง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 สักที เธอทำใจฉันนุ่ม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 มันอย่างตอนนี้จนทำให้ฉันอยากอยู่กับเธอทุกนาที ไม่อยากให้เธอ ได้อยู่ใกล้กันไม่อยากให้เธอต้องไกลจากกันสักวินาทีก็มันคิดถึงจริงๆมันอย่างตอนนี้เธอทำให้ฉันเด้ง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 สักทีเธอทำใจฉันนุ่ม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 มันอย่างตอนนี้เธอทำให้ฉันอยากอยู่
เอาเป็นว่านะถ้าฉันเด้งแล้วสวยได้อย่างยาย่าหญิงฉันจะเด้งวันหนึ่งละหลายร้อยรอบเลยฮะ
ครับ อ่ะอยากให้ผิวเด้งครับเจ๊นี่เลยนีเวียเออมันต้องอย่างนี้
นีเวีย เอ อนะเขาบอกว่านะอาบน้ำปุ๊บเนี่ยนะคะล้างออกปั๊บผิวนุ่มเด้งเด้งเด้งเลย
ใช่เพราะอย่างผู้ชายอย่างผมเนี่ยอ่ะผมไม่ไม่ค่อยหลักทาหรอกอะไรพวกมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยมันมันเหนียวตัวแต่ว่าถ้าเราอาบน้ำแล้วเราได้บำรุงไปด้วยเฮ้ยดีนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ใช่ใช่ รู้สึก อืมดีมากๆเลยแล้วยิ่งจะดีมากเลยถ้าได้เด้งไปด้วยกับเพลงนี้เออ
เออดีดีดี เออแต่ว่าจะดีนี้เด้งอยากจะให้หญิงดีไหม
ถามเขาสักคำไหมเตยเอ้ยเขาอยากเด้งกับแกไหม
ไม่หมายถึงว่าเปิด YouTube ก็เด้งตามเข้าไปไง
อ๋อเออเวลาอาบน้ำนะนีเวียแล้วก็เปิดเด้งไปด้วยนะเออเออดีดีดีนะก็ถือแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับนีเวียตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะแล้วก็
เออ เอ อน่ารักดีนะ ครับ
น้องยาย่าหญิงคนงามของดิฉันนะจ๊ะอ่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของดาราวาไรตี้หมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์
ถูกต้องนะครับ ครับ
บี วัน ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า บี วัน เขาเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราแล้วก็พริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่าเขามีส่วนผสมของ
เบต้ากลูแคนนะแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะครับช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวเนียนใสดูดีมีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
อืม แล้วก็ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ครับ หรือว่าใครอยากจะชมรายการนะฮะย้อนหลังนะครับเข้าไปกันได้ครับที่
ค่ะ อ่ะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะลากันไปก่อนค่ะกับรายการดาราวาไรตี้สวัสดีค่ะ
ดาราวาไรตี้สวัสดีครับ